ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้รีวิวรถสไตล์แต่งเท่านั้นนะครับ จะมี ร้อยสิบ ไอ มีโซนิก มีเวฟ ร้อยยี่สิบห้า มี ซุปเปอร์คัพ มี เอ็ม เอส เอ็กซ์ เดี๋ยวแจ้งราคาไปทีละคันเลยนะครับ สีเขียว สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ โซนนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ สไตล์แต่งนะ ราคานี้รวมโอนนะครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบ แล้วก็รับประกันตัวเครื่องอีก สอง เดือนนะ จะมีสีเขียว สีดำ แดงดำ ชมพู คันนี้ไล่เบาด้วย คันนี้สีแดงล้วน โซนิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คันนี้แต่งภายนอกนะ อาร์มยืด เป็นตัวสตาร์ทมือครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย พาดูตัวแต่งรุ่นอื่นๆครับ Dream Super Cub โหลด เรียบร้อยสีดำ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สีชมพูสตาร์ทมือ ตัวนี้สตาร์ทเท้านะ คันนี้สตาร์ทมือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แปลงดิสหน้าเรียบร้อยใส่ท่อหมก โช้คแต่งโหลด สวยๆ พร้อมใช้งานรับประกันตัวเครื่องให้ด้วย เวฟร้อยยี่สิบห้าสไตล์แต่งครับ คันนี้ลูกโตนิดๆ โทษลั่นๆครับ ราคาเดียวกันนะ สองหมื่น ให้ สองหมื่นสามพัน รวมโอนเลยนะครับ รถสไตล์แต่ง รับประกันตัวเครื่องให้ด้วยนะ ดูสภาพภายนอกครับ ชุดสีสวย เครื่องดีทั้งสองคันเลยครับ วิ่งดีรับประกันให้เลย มาลองขับก่อนได้ครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวนี้มาใหม่ครับ คันนี้แต่งภายนอกนะ ใส่ปากฉลามโหลดแล้วก็ใส่แฮนด์แต่ง แต่งสวยเลยนะ ดู สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ โอเคครับ ลูกค้าสนใจก็แวะมาดูทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ ยังไงอยากให้มาลองขับ ถูกใจคันไหนราคาผมลดให้ได้นะครับ